Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Honkai Star Rail ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บ เมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ไปเลย ใช้แทนส่วนลดในครั้งถัดไป มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำ บัตรกำนัล และบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะพามาทำความสำเร็จลับของกิจกรรมแก้วสารพัดเรื่องกันค่ะ ก็กดเข้าร่วมกิจกรรม teleport ไปที่บาร์เครื่องดื่มได้เลยค่ะ teleport มาถึงแล้ว ให้เรากดคุยกับโต๊ะชงเครื่องดื่มค่ะ ความสำเร็จลับนี้นะคะ เราจะต้องชงเครื่องดื่มที่ผิดๆให้กับลูกค้าที่จองไว้ถึง 5 ครั้ง 5 เครื่องดื่มเลยค่ะ ถึงจะได้รับความสำเร็จลับนี้นะคะ ก็กดเริ่มให้บริการกับลูกค้าที่จองไว้ได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นลูกค้าคนนี้ ผู้จัดการเบิ้มต้องการเครื่องดื่มรสแรง สัมผัสเข้มข้น แบบหวานเป็นพิเศษค่ะ ให้เรากดการชงอิสระนะคะ จะมีสูตรเครื่องดื่มของลูกค้าที่ต้องการอยู่ทางด้านซ้ายบนนะคะ ก็ให้เราอ่านให้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นให้ทุกคนทำเครื่องดื่มชงเครื่องดื่ม สูตรให้ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการค่ะทำมั่วๆได้เลยนะคะ ชงเครื่องดื่มเสร็จแล้ว เลือกของตกแต่งเสร็จแล้ว กดเสร็จสิ้นค่ะ ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะคะว่า แจ้งเตือนเครื่องดื่มในปัจจุบันไม่สามารถตอบสนองความต้องการทั้งหมดของลูกค้าได้ ยืนยันที่จะชงหรือไม่ ให้เรากดยืนยันค่ะ เราก็จะโดนลูกค้าว่านะคะ ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เรามาทำความสำเร็จลับกันค่ะ ก็จะโดนลูกค้าว่าถึง 5 ครั้งเลยนะคะ ก็กดให้บริการต่อค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ ถึง 5 ครั้งค่ะ ชงเครื่องดื่มผิดครั้งที่ 2ชงเครื่องดื่มผิดครั้งที่ 3ชงเครื่องดื่มผิดครั้งที่ 4 ชงเครื่องดื่มผิดครั้งที่ 5 ชงเครื่องดื่มผิดๆให้กับลูกค้าครบ 5 ครั้งแล้ว ความสำเร็จลับก็จะขึ้นมาเลยค่ะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่าโอมากาเสะมอบเครื่องดื่มที่ผิดให้กับลูกค้าถึง 5 ครั้ง ได้รับเพชร 5 เพชรค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กับความสำเร็จลับโอมากาเสะค่ะ ก็ทำเครื่องดื่มผิดๆมอบให้กับลูกค้าถึง 5 ครั้งนะคะ ก็จะทำความสำเร็จลับนี้สำเร็จเลยค่ะ ใครที่เล่นกิจกรรมแก้วสารพัดเรื่องไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำความสำเร็จลับนี้ก็ทำตามกันได้เลยนะคะ ตามคลิปนี้ค่ะ แล้วก็เกม Honkai Star Rail นะคะ ก็สามารถทำกิจกรรมย้อนหลังได้นะคะ ใครที่มาไม่ทันกิจกรรมแก้วสารพัดเรื่องนะคะ ก็สามารถทำตามย้อนหลังได้ค่ะ ก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปความสำเร็จลับหน้านะคะ ทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ช่องเรามี playlist แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถไปตามดูคลิปความสำเร็จลับอื่นๆ คอนเทนต์อื่นๆ ได้ในช่อง playlist ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอฝากร้านเติมเกม Richman Shop ด้วยนะคะ เติมเกม Honkai Star Rail ใช้เพียงแค่เลข UID เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ